ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ หาเรื่องยังไงงานนี้บอกได้เลยว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยพร้อมที่จะเซ้งต่อมูอานี่เดคารินะ โดยทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะสนใจในการดึงตัวรักดานโกโรมูอานี่กลับไปยังเวทีบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยกองหน้าในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ย้ายจากทางด้านของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะไปเล่นให้กับทางด้านของเปเอสเชเมื่อกลางปีที่แล้ว แต่ว่าผลงานไม่เข้าตาทำไปสิ้น หก ประตู กับอีก ห้า แอสซิสต์จากการลงเล่นในสนามบนเวทีฟุตบอลพีอาร์ลีกเอิง ยี่สิบห้า นัดนะฮะทำให้เลอกิฟนั้นเผยได้ว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยกำลังพิจารณาถึงโอกาสในการดึงตัวมูอานี่กลับไปยังเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันกันอีกครั้งในฤดูกาลหน้า โดยสโมสรดังของเยอรมนีเองต้องอาต้องการแนวรุกคนใหม่สำหรับการใช้งานในช่วงซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ในขณะนี้ โดยฝั่งทางด้านดอร์ทมุนด์เตรียมจะแยกทางกับทางด้านของเซบาสเตียน อันแรและก็ยูซูฟาโมโกโกทำให้ช่วงที่ผ่านมานั้นถูกโยงกับหัวหอกหลายคนในขณะนี้ ล่าสุดนั้นคือมูอานี่นั้นที่ถูกวิจารณ์เรื่องของผลงานในการเล่นอย่างต่อเนื่องขณะนั้นเรื่องของค่าตัวคงจะเป็นปัญหาในครั้งนี้ เพราะการรายงานเปิดเผยได้ว่าดอร์ทมุนด์พร้อมจ่ายค่าตัวเพียงแค่ ห้าสิบ ล้านยูโรในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้น ต่างจากด้านของทางด้านเปเอเชที่คงจะไม่ยอมขาดทุนอย่างแน่นอนในครั้งนี้ นอกเหนือจากด้านของมูอานี่ยังมีชื่อของเซโรกิรัสซี่กองหน้าสุดกาจนะฮะ แต่ส่วนนี้คงต้องแย่งชิงกับหลายสโมสรที่จับตาผลงานนักเตะอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้นั่นเองครับอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงหลายทีมตาลุกวาวนะฮะ ค่าฉีกสัญญาของเซอร์ซี สี่สิบ ล้านยูโร สนใจกันบ้างไหม โดยการนี้ทางด้านของค่าฉีกสัญญาจำนวนกว่า สี่สิบ ล้านยูโรของโยชัวเซอร์ซีนะฮะ มีผลกับทุกทีมนะผมในหน้าปรนี้ตามการรายงานจากด้านของสื่ออิตาลี โดยทางด้านของวรากาเซต้าเดโรสปอร์ตเปิดเผยนะว่าโบโลญญาต้องการเงินค่าตัวเซอร์ซีจำนวน หกสิบ ล้านยูโร แต่กรณีดังกล่าวเนี่ยไม่เกิดขึ้นนะฮะ เพราะค่าฉีกสัญญา สี่สิบ ล้านยูโรที่ผูกมัดกับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยกลายเป็นเงื่อนไขที่ลูกทีมนั้นสามารถที่จะเข้าถึงได้ในตอนนี้ โดยกรณีของดังกล่าวที่คาดว่าทีมอื่นๆนั้นพร้อมจะลงสนามการแข่งขันสวนทางกับด้านของเสือใต้ที่ยังไม่มีความสนใจกองหน้าเนเธอร์แลนด์รายนี้ แม้ว่าผลงานส่วนตัวของนักเตะในฤดูกาลนี้ดูดีเป็นอย่างมากในครั้งนี้ก็ตามทีฝั่งด้านของบรสโซบรูนะฮะต้องการจะเก็บเซอร์ซีไว้กับทางทีมต่อไป แต่ว่าโอกาสในการย้ายสังกัดเนี่ยยังคงมีอย่างสูงนะ เพราะค่าสัญญาที่ลดลงมาทำให้หลายสโมสรพร้อมดำเนินการแบบจริงจังในครั้งนี้ โดยในส่วนของกองหน้าในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ที่เปิดโอกาสในการย้ายทีมเพื่อที่จะรับสัญญาณที่ดีขึ้นนะฮะ โดยคาดกันว่านักเตะรายนี้ปรารถนาค่าแรงประมาณ สี่ถึงห้า ล้านยูโรต่อไป ซึ่งเป็นจำนวนที่สโมสรจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษพอจะจ่ายไว้ในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยสัญญาของเซอร์ซีมีไปจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบหก ส่วนผลงานของเซอร์ซีซั่นนี้นะฮะ ลงสนามไปทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด นัด ทำไปทั้งสิ้น สิบสอง ประตู กับอีก เจ็ด แอสซิสต์ในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเริ่มแผนเสริมแกร่งในครั้งนี้นะ ห้า กองหลังที่ทางด้านของแมนยูเตรียมจะดึงตัวมาแทนที่ราฟาเอล วารานในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะต้องเตรียมความพร้อมในการเสริมทัพแนวใหม่หลังจากที่ราฟาเอล วารานเซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสประกาศอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นี้ โดยงานนี้วารานเองก็สร้างผลงานไม่คงเส้นคงวากับทางด้านของปีศาจแดงเนื่องจากว่าโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ที่ย้ายจากทางด้านของเรอัลมาดริดมาอยู่กับทางด้านของแมนยูเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัวเบื้องต้นอยู่ที่ สามสิบสี่ ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท และกระโดดสนามให้กับทางทีม เก้าสิบสาม เกมในครั้งนี้โดยจากการยืนยันของอดีตสตาร์แนวรับทีมชาติฝรั่งเศสที่เตรียมออกไปหาความท้าทายใหม่กับสโมสรอื่นนะฮะ นั่นจะทำให้แมนยูเนี่ยจำเป็นจะต้องอย่างยิ่งที่ต้องเตรียมหากองหลังคนใหม่เข้ามาเติมแนวรับในครั้งนี้ให้จบได้นะสำหรับตอนนี้เองนั้นก็มีรายชื่อเซนเตอร์แบ็กมากมายที่พวกเขาอยากจะได้ตัวมาอุดช่องโหว่จากการขาดวารานแต่ว่าดูเหมือนว่าจะมี ห้า รายที่มีความเป็นไปได้สูงที่แมนยูจะยื่นข้อเสนอในช่วงซัมเมอร์นี้เริ่มไปที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน จาเรต เบธเวส โดยแนวรับอนาคตไกลในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีสร้างผลงานที่ดีมีคุณภาพกับทางด้านของเอเวอร์ตันด้วยเหตุนี้ทำให้ทางด้านของแมนยูเองนั้นแสดงความสนใจนักเตะรายนี้อย่างมากในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาซึ่งเบรธเวตนั้นย้ายมาเล่นกับทางด้านของทอฟฟี่สีน้ำเงินเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะฮะหลังจากนั้นก็ถูกส่งลงไปเล่นแบบยืมตัวกับด้านของแบล็กเบิร์นโรเวอร์และก็ พี เอส วี ไอโฮเฟนสำหรับฤดูกาลนี้นักเตะก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวหลักของเอเวอร์ตันและผลงานชั้นดีของเขาก็ทำให้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษนะจุดด้อยของเบรธเวตก็คือการไร้ประสบการณ์แต่ว่าจุดแข็งของนักเตะได้แก่การที่เล่นเกมรับที่แข็งแกร่งและก็มีระเบียบวินัยนอกจากนี้เขายังถือเป็นกองหลังที่กล้าลากบอลจากแดนหลังขึ้นไปช่วยเกมบุกในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยที่สำคัญแล้วยังเป็นนักเตะที่ถูกเล่นเล่นลูกกลางอากาศได้ดีนะฮะและก็มักจะขึ้นไปช่วยทำประตูกับทีมได้ลูกตั้งเตะโดยผลงานในการคว้าทำสามประตูจากจำนวน สามสิบสี่ เกมในลีกซีซั่นนี้ถือว่าไม่ธรรมดานอกจากนี้ยังมีเปอร์เซ็นต์ลงตัวจริง เก้าสิบ สองเปอร์เซ็นต์ แสดงให้เห็นนะว่าสภาพร่างกายของเขาเนี่ยแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก จะมาข้อที่สอง คนที่สองก็จะเป็นชองแครโตดิโบ ปราการหลังจอมแกร่งของนิชและก็ทีมชาติฝรั่งเศสได้สร้างผลงานดีมีคุณภาพมาตลอดนะฮะและนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยตกเป็นเป้าสนใจจากบรรดาทีมชั้นนำในยุโรปซึ่งแน่นอนนะว่าหนึ่งในนั้นก็คือแมนยูที่ต้องการตัวเขาในครั้งนี้เป็นอย่างมากเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวลือนะฮะเพราะเมื่อปีที่ผ่านมาเบรดเดวิลเองนั้นเคยพยายามที่จะยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านของนิชพิจารณาตัวโตดิโบออกมาร่วมงานกับทางด้านของพวกเขาแล้วหลังทีมกำลังจะเคลียร์แฮร์รี่แม็กไกวร์ออกจากสโมสรแต่ว่าสุดท้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้นซึ่งแน่นอนนะว่าการอำลาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดของวารานนั้นทำให้เกิดช่องว่างในขุมกำลังเกมรับขณะที่เซอร์จิมแรดคลิฟซึ่งเป็นเจ้าของสโมสรนิชและก็ปัจจุบันเป็นเจ้าของร่วมของแมนยูพร้อมทุ่มเงินเพื่อจะคว้าตัวดารับเลือดเฟรนช์วัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้มาร่วมทีมผลงานของตัวดีโบกับการลงสนามในเกมลีกลีกเอิงนะฮะในฤดูกาลนี้ถือว่ายังน่าประทับใจแม้ว่านักเตะจะไม่มีชื่อในการยิงประตูแต่ก็สามารถทำแอสซิสต์ได้สองครั้งจากทั้งหมด ยี่สิบเก้า เกมซึ่งถือว่าเป็นผู้เล่นกองหลังในแบบที่แมนยูต้องการในเวลานี้ ต่อมาข้อที่สาม เกลสันเบรเมอร์สำหรับทางด้านของเบรเมอร์เนี่ยตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องนะว่าจูเวนตุสพร้อมจะเปิดรับทุกข้อเสนอ ในการขายเซนเตอร์แบ็กชาวบราซิเลียนออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้โดยแมนยูเองก็ออกอาการตาลุกวาวเมื่อได้ทราบกับเรื่องนี้ปราการหลังทีมชาติบราซิลวัยเจ็ดปีรายนี้เป็นหนึ่งในสตาร์ตัวเก่งของจูเว่ในฤดูกาลนี้และแน่นอนนะว่าการซื้อแข้งรายนี้คงต้องใช้งบค่อนข้างจะสูงโดยมีการรายงานข่าวนะว่าแมนยูอาจจะทุ่มงบประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโรคือราว สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านถึง สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาทเพื่อจะเซ็นสัญญากับทางด้านของเบรเมอร์ซัมเมอร์นี้บอลเบรเมอร์เนี่ยถือเป็นผู้เล่นที่ลงสนามอย่างสม่ำเสมอให้กับทางด้านของม้าปลายโดยที่ในฤดูกาลนี้เขาทำได้ สาม ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด สามสิบห้า เกมในลีกดังนั้นหากได้นักเตะมายืนคุมแผงหลังคงทำให้ปีศาจแดงนั้นมีเกมรับที่แข็งแกร่งในครั้งนี้มากยิ่งขึ้นนะ ต่อมาคนที่สี่ก็จะเป็นมาสเกฮีหลังจากที่อำลาเชลซีไปเล่นให้กับทางด้านของคริสตัลพาเลซด้วยค่าตัวเพียงแค่ สิบแปด ล้านปอนด์หรือประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาสเกฮีสามารถยกระดับฟอร์มการเล่นของเขาจนได้กลายเป็นหนึ่งในแนวรับชั้นยอดของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยผลงานประกันหลังในวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ทำให้แกเรต เซาเกตเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษและยิ่งไปกว่านั้นชื่อของเขากำลังเนื้อหอมสุดๆนะฮะเพราะมีหลายทีมต้องการจะใช้บริการเจ้าตัวในการคุมแนวรับโดยเกลฮีเนี่ยเป็นแนวรับที่พาเรตนั้นขาดไม่ได้โดยผลงานของเขาในช่วงที่ผ่านมาช่วยให้ต้นสังกัดเนี่ยเล่นได้อย่างแข็งแกร่งและก็เสียประตูยากแม้ฤดูกาลนี้จะลงเล่นในลีกไปเพียงแค่ ยี่สิบสี่ เกมและก็ทำไปหนึ่งแอสซิสต์แต่ศักยภาพของเขายังสามารถพัฒนาได้อีกครั้ง ปัจจุบันเกฮีเหลือสัญญากับทางด้านของพาเลซสองปี และงานที่ดิอีเกิลเองคงต้องการเรียกค่าตัวนักเตะให้สูงที่สุดเท่าที่พวกเขาจะทำได้ในช่วงเสมอนี้ และแน่นอนว่าแมนยูเองนั้นคงต้องรีบตัดสินใจ ไม่อย่างนั้นอาจจะโดนปาดหน้าในครั้งนี้ก็เป็นได้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงชันครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ